สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาทำกินนะครับ วันนี้ทอมจะพามา ดูวิธีการขัดท่อไอเสียรถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ท่อไอเสียรถมอไซค์นะครับ นี่นะครับ ท่อตัวนี้มันจะเป็นท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็กเนี่ยถ้ามาจากศูนย์จากร้านเลยนะครับ ถ้ามาจากร้านเขาจะเคลือบแลกเกอร์ให้เรามา อันนี้พอใช้งานนานๆไปข้อเสียของตัวนี้ท่อเหล็กเนี่ย มันจะเป็นสนิมนะครับเนี่ย แต่ถ้ามาจากร้านใหม่ๆเลยเนี่ย มันจะสวยมากและใส่เข้าไปกับรถเนี่ยมันจะสวยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรามีตังค์หน่อยนะครับ ก็ส่งร้านให้ร้านเขาขัดเงาให้ขัดแล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าอ่ะเราไม่ค่อยมีเวลา อันนี้ทอมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ทอมจะใช้วิธีการ ขัดสนิมออกก่อนนะครับ ทอมจะขัดสนิมตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วทอมจะพ่นด้วยสีนะครับ สีเนี่ยต้องเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้านเท่านั้นนะครับ สีดำไม่ใช่ขออภัยครับ ไม่ใช่สีดำด้านครับ เป็นสีกันความร้อนนะครับ แต่สีดำเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะใช้เป็นสีดำด้านหรือสีดำเงานะครับ แล้วแต่ที่เราหาได้ แต่แนะนำให้เป็นสีดำกันความร้อนนะครับ นี่นะ อันนี้เดี๋ยวทอมจะ เอาท่อออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ไขเอาน็อตออกมาก่อน เอาน็อตไขน็อตออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาท่อมาทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปขัดกันครับ
ตั้งงานให้ไหม
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ นี่กันนะครับ
ฉันจะแต่งหน้าให้พ่อเอง
ประแจนะครับ เป็นเบอร์12นะครับ
ระวังพ่อระวังพ่อ พ่อนะ
บ่แต่งบ่แต่ง ทำงานอยู่ อันนี้เพิ่งมากวนพ่อ
เดี๋ยวให้แต่งนะ เดี๋ยวแต่ง เดี๋ยวไหน
จ้ามันหนัก นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะ นี่ปลายมันทำถอดออกไว้นะครับ นี่ อันนี้สนิมขึ้นเต็มเลยนะครับ
ทำอะไรกับรถอ่ะ
แลกเกอร์มันหลุดนะทอมจะใช้นี่เลยครับ กระดาษทรายนะครับ ขัดก่อนนะครับ กระดาษทรายเบอร์1000 นะครับ
ทำไมอะพ่อ
ถ้าใครมีละเอียดกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับ
ทำไมไม่มีโต
ขัด น้ำนะครับ นี่น้ำเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ ขัดทำความสะอาดก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ออกแล้วเราค่อยเอาน้ำยา กัดสนิมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองขัดดูก่อนครับ ถ้าขัดเนี่ยกระดาษทรายขัดเนี่ย มันก็อาจจะบางหน่อยนะครับ แต่ลองดูครับ ทอมก็ยังไม่เคยทำนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
มันจะเล่นกันเลย เธอจะนอน แล้วก็จะนอน แล้วก็จะนอน และ แม่แม่ แม่แม่ตีพ่อแม่ แม่
อืม
แม่ตีพ่อ
นี่
แม่ใช่ไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไอ้อิ่ม ป้าไล่ไปล้างถ้วย มันก็หนีไปเล่นเกมที่หลังบ้านแต่ อ๋อล้างอยู่นั่นดิใส่ล้างนะ
ได้ไล่เขาหลาย
ล้างดิ
แล้วบอกว่าจะไปเป็นใจแล้วนะก็ยังว่า
โอ้ยายบ้านสั่นเต็มใจก็เต็มใจก็ต้องล้างสำหรับป้านะ เพราะว่ามันที่บ่มีวันเต็มใจจะเที่ยง
นะครับ
เดี๋ยวฉันขอไปนอนทางวัดก่อนนะ
รอให้เต็มใจไม่ได้หรอกเพราะว่ามันบ่มีวันเต็มใจ
ขัดไปเรื่อยๆครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา ขัดก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตขัดสนิมก่อนนะครับ
แอน เอาเสียมมาให้ป้าแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราหลังจากที่เราใช้กระดาษทรายขัดเนี่ย มันจะออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ค่ำแล้วพี่น้องในช่วงคอมันเนี่ยมันจะขัดยากนิดนึงนะครับ นี่ครับดูขัดแล้ว สวยครับ ขัดแล้วนะ นี่นะครับ นี่ ช่วง นี่ครับ ช่วงคอมันเนี่ยสนิมมันเยอะนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ ขัดต่อครับ ครับ หลังจากนั้นก็ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ ก่อนครับพี่น้องครับ ครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เรารอให้เขาแห้งก่อนนะครับ เราค่อยจะพ่นนะครับ คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับ คือคนนั้นเขากำลังปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนพ่นเลยนะครับ เดี๋ยวรอเขาแห้งก่อนนะครับ พรุ่งนี้เรามาพ่นกันอีกทีหนึ่งครับ ข้าว มาเร็ว มาเร็ว ข้าว <laughs> มาแล้วครับ ถังข้าว ข้าวไงจากใครล่ะ มาครับ วันนี้ได้เวลาพ่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีสเปรย์ดำด้านนะครับ นี่ครับ นี่นะ เป็นสีสเปรย์ทนความร้อนนะครับ นี่ครับ กระปุกนี้มันมีราคาอยู่ 170 ที่ทอมซื้อมามัน 120 บาทนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ สเปรย์กันความร้อนเนาะ นี่เราจะมาพ่นกันเลยครับ นี่ครับ ท่อของเรานะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับ ขัดแล้ว ล้างทำความสะอาด แล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาขัดอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดกระดาษทรายแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะพ่นนี่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่นนะครับ ไปพ่นกันเลยครับพี่น้องครับ ครับ พ่นสาดไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ ครับ มันไม่มีเวลาให้ไปให้เขาขัด เราก็ต้องพ่นอย่างนี้แหละครับ อยู่ได้นานดีครับพี่น้อง มันก็สวยไปอีกแบบนะ ข้าวอย่าไปไกลนะลูก มาลูกมาเร็ว ข้าว ถังข้าว แมวจอมซนครับ นะ แล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ต้องพ่นกลางแจ้งหน่อยนะคะ พี่น้องนะ เพราะว่า ถ้าพ่นที่อับเนี่ยมันเขาบอกว่ามันไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อย่างมัน เหม็น มันฟุ้ง ถ้าใส่ผ้าปิดจมูกได้ก็ยิ่งดีครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ทางข้าว มาลุกมา ไปจับแมวก่อนครับ จะข้ามรั้วไปบ้านเขาแล้ว ข้ามมาลุกมา เอาเอ้ย มาลุกมามาเร็วเร็วเข้าบ้านเรามา มาลุกมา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 ไปบ้านเรานะ ข้ามไปนะไม่ไปนะลูกไปไปไป ไปเร็ว เอ้ยนะไอ้จื้อไอ้จื้อของพ่อ ไปไหนลูก ไม่ไปหรอกนอนเฝ้าพ่ออยู่ตรงนี้ นี่เล่นตรงเนี้ยเล่นอยู่ในบ้านเราเนี่ยลูก นี่นะครับพอเราพ่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะครับตรงไหนมันไม่สวยก็ ตรงไหนมันไม่มีสีก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เห็นนะ นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราพ่นเสร็จแล้วนะครับปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปประกอบอีกทีนึงนะ นะครับ แล้วพอมันแห้งแล้วมันเก็บรายละเอียดอีกทีนึงครับผม นี่นะ นี่นะครับดูใกล้ๆครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวทอมจะปล่อยให้เขาแห้งก่อนแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตรงไหนมัน บางเราก็ค่อยเสริมเติมแต่งเข้าไปนะครับ วันนี้เด็กๆได้ออกนอกบ้านนะครับพาเด็กๆออกมาเล่นที่ป่านะครับป่าหน้าบ้านเนี่ยนะครับ นี่นะป่าข้างบ้านมันเป็นสวน ใครก็ไม่รู้ เนี่ยนี่หน้าบ้านนี่ค่ะ นี่นะ ทอมจะเลี้ยงแบบปิดนะครับ เลี้ยงเขาแบบปิดแต่กันนะเนี่ยจะปล่อยออกมาทุกเช้า ปล่อยออกมาเล่นเนี่ย จะสนุกกันเนี่ยนะ หาเงิน หาเร็ว มาลูกมา ไปเร็วเข้าบ้านยัง พอยัง เข้าบ้านกันได้ยังจ้องจ้องจ้องอ่ะจี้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 ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งแข่งกันไปแล้วครับ <laughs> นี่นะครับ หลังจากที่เราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ วางใส่ฝาท้ายเนาะกระดำไปด้วยกันนะครับ เป็นสีดำแล้วนะครับ นี่ผู้ตรวจงานครับ <laughs> ทางเข้าไงจะใครล่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับ ไปครับ เข้า เข้า โอ้ จอมป่วนเนี่ย ทำอะไรก็ทำด้วยนะเนี่ย อยากรู้ไปหมดเลย ดื้อ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ นี่นะ สวยไหม ใส่ไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ ขันน็อตเนาะ <coughs> นะครับ นี่นะ อันนี้ทอมแค่ใส่เข้าไป ธรรมดาเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ ขันน็อตเนาะ นี่ขออภัยนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ ก็หมุนๆให้มันแน่นเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ งานเสร็จสิ้นนะครับ นี่เรียบร้อยครับ สวยงามครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ